เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเพื่อนๆชาวคุกกี้เราแบบทุกคนวันนี้นะครับก็การเล่นคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่ในฐานะผลัดสองกันบ้างนะหลังจากที่เราลงคลิปรีวิวไปแล้วผมก็พูดเปรยๆไปแล้วเออจะเล่นตัวของเครปเนี่ยเป็นผลัดสองแล้วก็จะทำคลิปแยกออกมาให้เนาะวันนี้เนี่ยก็จะเล่นเซตที่เป็นเซตน้องที่โผล่ใน scoreboard วันแรกนะก็คือจะเป็นเซตนี้เลยเนาะก็จะใช้เป็นตัวของเฟอร์เรสผลัดด้วยตัวของน้องเครปเนาะก็แทนที่เซตของมาร์ชเมลโล่เนาะถ้าเป็นเซตที่ใช้ผลัดสองมาร์ชเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันจะจบประมาณเก้าร้อยสี่สิบมั้งอ่ะพอมาเป็น patch นี้เนี่ยน้องพอมีเครปมาเนี่ยเซตนี้ก็กระโดดขึ้นมาประมาณเป็นเก้าร้อยสี่สิบสี่ล้านเนาะซึ่งก็ถือว่าโดดมาไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันค่อนข้างจะเสถียรขึ้นเล่นง่ายขึ้นจากการที่มีเครปเป็นผลัดสองสำหรับเซตนี้เนาะถ้าเป็นรอบก่อนเนี่ยมาร์ชมันจะค่อนข้างต้องท่าพิสดารยื้อเยอะพอสมควรนะแต่พอมีตัวของเครปมาเนี่ยมันทำให้เซตนี้เนี่ยการยื้อค่อนข้างจะสบายขึ้นเยอะเนาะดังนั้นตัวของน้องเฟอร์เรสที่ใช้เป็นผลัดสองเครปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเซตหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันแต่แน่นอนผมก็ยังจะเชียร์ในฐานะเครปผลัดแรกมากกว่าเพราะว่าเครปผลัดแรกเนี่ยก็ยังถือว่าทำแต้มได้ดีกว่าเนาะแต่ว่าอ่ะเผื่อใครที่เบื่อละอยากลองเล่นเซตเฟอร์เรสแล้วก็อยากเล่นเครปเป็นผลัดสองบ้างเซตนี้ก็ถือเป็นทางเลือกเนาะก็ที่เหตุผลที่เลือกเล่นเซตนี้เป็นเซตแรกเพราะว่านั่นแหละเราเคยเล่นกันไปแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเราใช้เป็นมาร์ชแล้วก็ผมยื้อไม่ติดด้วยสำหรับยื้อการเก็บสัตว์เลี้ยงเนาะคือยื้อ skill ติดแต่ว่ายื้อ item จากสัตว์เลี้ยงไม่ติดคือเซตเฟอร์เรสเนี่ยผลัดสองมาร์ชมันจะชอบมีปัญหาว่าเออมันจะชอบเก็บ item จากสัตว์เลี้ยงอันท้ายไม่ทันเนาะพอมาเป็นเซตนี้ปุ๊บอะพอผมลองเล่น test ไป test มามันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าคือตอนที่ผมเล่นมาขอแค่แบบยื้อดีๆนิดนึงอะมันก็สามารถที่จะเก็บ item จากสัตว์เลี้ยงได้แล้วแต่ถ้าเป็นตัวของมาร์ชเนี่ยมันต้องแบบยื้อท่าเยอะท่ายากเยอะเนาะดังนั้นมันก็เลยทำให้เซตนี้ผมว่ามันมีความเสถียรในการที่จะเล่นมากกว่านะถ้าเทียบกับที่ใช้เป็นผลัดสองมาร์ชเนาะดังนั้น patch นี้เนี่ยเครปก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมาทดแทนได้หลายตัวทั้งในฐานะผลัดแรกก็ตบทั้งกล้วยตบพวกมะม่วงตบพวกอ่าตัวในจังหวะเดียวกันหลายตัวเนี่ยทิ้งออกตารางไปเยอะเนาะแล้วก็ในฐานะผลัดสองก็สามารถทำหน้าที่แทนตัวของมาร์ชได้ทำหน้าที่แทนพวกเฟอร์เรสได้อะไรอย่างงี้เนาะก็จริงๆมันจะมีมะนาวอีกตัวนะผลัดสองในจังหวะนี้แต่ว่าเท่าที่ผม test มาเนี่ยมะนาวก็ยังสู้ตัวของเครปไม่ได้เนาะแต่จริงๆมะนาวมันก็มีจุดที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแหละเพราะว่ามันเอาไปเล่นพวกสาย speed หรือสายเยลลี่ได้ไงแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเอามาเล่นแบบเป็นเซตทำแต้มทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้ในจังหวะนี้เนี่ยในฐานะผลัดสองจังหวะเก็บผู้เล่นหนึ่งขวดผมว่าตัวของน้องเครปเนี่ยน่าจะแต้มดีสุดแล้วเนาะอ่ะโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะถ้ากับว่าตัวของเครปเนี่ยผมก็เชียร์ให้ปั้นสุดๆเพราะว่ามันเล่นได้แบบทั้งผลัดหนึ่งผลัดสองเนาะในอนาคตถ้าเกิดมีเซตที่อ่าเป็นผลัดแรกจังหวะแบบนี้แล้วใช้เป็นตัวของเครปคุ้มอีกเนี่ยเครปก็คิดว่าน่าจะยังได้ใช้ยาวๆเนาะดังนั้นผมเชื่อว่า น้องเครปเนี่ยน่าจะ meta ไปอีกสักพักหนึ่งดังนั้นปั้นมาเถอะน้องใช้คุ้มแน่นอนเนาะคือต่อให้น้องอ่ะผลัดแรกอาจจะ drop ลงเพราะว่าอาจจะมีตัวที่มาเก่งกว่าในฐานะผลัดแรกแต่ว่าพอมาเล่นเป็นผลัดสองได้ค่อนข้างดีเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะมี potential เนาะปั้นมามันค่อนข้างจะคุ้มค่านะแถมตอนนี้เนี่ยน้องก็สามารถเล่นในการเล่นได้หลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมดกิจกรรมเอ่ยใน Breakout ผมก็คิดว่าน้องก็น่าจะมีโอกาสโผล่ได้เรื่อยๆนะเพราะจังหวะแบบนี้มันก็สามารถที่จะโผล่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างด่านมันเหมาะหรือเปล่าเนาะ ก็นั่นแหละถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดและที่จะปั้นมาในช่วงนี้ในเรื่องของการเล่นชิงถ้วยส่วนในเรื่องการเล่นอย่างอื่นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เคส by เคสไปเนาะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าปั้นคุ้มเพราะว่าได้คุกกี้ challenge ด้วยนั่นเองนะอ่ะโอเคก็สำหรับตัวของเครปเนี่ยอารมณ์จังหวะ skill มันจะคล้ายๆกับมาร์ชก็คือตรงจังหวะท้ายเนี่ยต้องโดดๆหน่อยเนาะเพื่อให้มัน skill ทันเนาะถ้าเท้ามันติดพื้นเนี่ยมันจะตุยเย่ก่อนนะอันเนี้ยคือข้อเสียนิดหน่อยของเซตนี้เนาะแต่นั่นแหละถามว่ามันยากไหมถ้าเกิดมันไม่ใช่จุดที่แบบเป็นจุดโดดยากอะโดยภาพรวมมันก็สามารถที่จะโดดยื้อ skill ได้ง่ายอารมณ์มันเหมือนมาร์ชอะเอออารมณ์มันใกล้ๆกันเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็อย่างที่เห็นว่าเนี่ยมันได้ item จากสัตว์เลี้ยงตรงจังหวะท้ายเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่าเซตมาร์ชเยอะเนาะมาร์ชนี่คือต้องโดดแล้วโดดอีกนะแต่ตัวเครปเนี่ยโดดแค่ step เดียวอะไรมันก็สามารถที่จะเก็บได้แล้วเนาะอ่ะก็จบที่เก้าร้อยสี่สิบสี่ล้านเนาะเห็นไหมบอกแล้วว่าแต้มมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเซตเพิ่มเติมอีกสักนิดสักหน่อยแถมท้ายกันดีกว่านะครับ โอเคมาเล่นเซตแถมเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะก็ในเมื่อเราเล่นตัวของน้องเครปเป็นผลัดสองเซตเฟอร์เรสให้ดูแล้วก็เห็นว่าแล้วว่าเออเพดานแต้มมันขึ้นมาประมาณไหนเนาะดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นเพิ่มเติมแล้วกันว่าเออมันมีเซตไหนที่แบบแอบแบบน่าเล่นบ้างอะไรอย่างงี้เนาะจะใช้คำนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเผื่อเซตไปเล่นในรวมเซตด้วยเออดังนั้นเอาเป็นว่าเอาคุกกี้ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะเอามาเล่นหน่อยละกันเนาะก็ขอเล่นด้วยน้องแซงละกันเนาะเพราะว่าเป็นตัวที่ตั้งแต่รีวิวไปก็เก็บเข้ากรุแล้วก็ไม่เคยหยิบมาใช้อีกเลย <laughs> ไม่เคยหยิบมาใช้อีกเลย เหมือนจะมีคลิปที่เล่นวงเวทปะหรือไม่มีก็ไม่รู้นะแต่จำได้ว่าเหมือนเคยเล่นในไลฟ์ไว้มั้งก็นั่นแหละเอาเป็นว่าน้องก็คือแทบไม่มีบทบาทเลยตั้งแต่เข้ามาเนาะดังนั้นอ่ะหยิบมาเล่นน้องซะหน่อยคือไหนๆก็ไหนๆแล้วอะน้องก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นอะเออก็ให้ซีนน้องนิดนึงเนาะคือเหตุผลที่น้องมันไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นอะอันนี้หลายๆคนก็น่าจะพอเดาได้กันก็คือในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดใครดูรีวิวก็จะรู้แล้วว่าเออน้องมันไม่เหมาะเล่นจริงๆด่านมันไม่เหมาะแล้วก็บวกกับตัวของน้องมันเป็นตัวที่แบบมันเป็นตัวที่ค่อนข้างล็อกระดับในการวิ่งนะถ้าเกิดใช้ skill อยู่อะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาในการเก็บเยลลี่ติดปีกในหลายด่านแล้วช่วงที่ผ่านมาโอ้ด่านเยลลี่ติดปีกเยอะเนาะอย่างตอนนี้ก็มีสวงสวรรค์แสนสงบที่ก็เป็นด่านเยลลี่ติดปีกเหมือนกันอย่างตัวของเหรียญบัวน้องก็น่าจะมีปัญหาในการเล่นระดับหนึ่งเนาะดังนั้นมันก็เลยทำให้น้องอ่ะค่อนข้างเสียเปรียบชาวบ้านแล้วก็บวกกับเป็นตัวสามขวดแต่วิ่งไม่ได้ไกลมากคือถ้าเทียบกันมันก็พอๆกับพวกยุควาพวกสละแหละแต่จะสั้นกว่าหน่อยมั้งเออถ้าแบบนับแค่เรื่องของระยะที่เป็น ระยะก่อนไปถึงขวดเลือดอะไม่นับระยะ skill ท้ายเนาะน้องก็ถือว่ามันไม่ใช่ตัวที่วิ่งไกลเวอร์วังอะไรนะก็เลยมีปัญหาในการเล่นเนาะเราก็เลยแทบไม่ได้เห็นน้องในการเล่นเลยดังนั้นผมก็เลยอ่ะหยิบมาเล่นหน่อยละกันจะได้ดูได้ว่าเออน้องเนี่ยเอามาเล่นใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันพอประมาณไหนกันเนาะซึ่งจริงๆน้องก็ไม่ใช่ตัวที่แต้มขี้ริ้วขี้เหร่นะอันนี้ก็พูดกันตามตรงน้องมันก็พอแบบไปวัดไปวาได้เนาะแต่ว่านั่นแหละคือกว่าจะเริ่มแบบเล่นได้จริงๆจังๆอะไรเงี้ยตัวอื่นมันก็เริ่มมาแซงหมดละเป็นหนึ่งในตัวที่แอบน่าสงสารเหมือนกันนะเพราะว่ามาแล้วมันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนี้นี่ตัวใหม่มาปุ๊บแล้วแบบเออโดดเด่นจริงอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบอย่างลุงบาร์กอ่ะลุงบาร์กมันก็เฉพาะทางถูกไหมล่ะก็พอเข้าใจได้แต่น้องแซงเนี่ยมันเป็นตัวแบบมันเป็นตัวแบบปกติอะแต่ว่ามันมาแล้วมันแบบไม่โหดเท่าไหร่อะคือถ้าเทียบกับเฟอร์เรสที่มาใน patch เดียวกันมันก็ต่างกันเยอะนะอย่างตอนนี้เฟอร์เรสก็ยัง meta แล้วก็เล่นได้ยาวๆเนอะถึงแม้ว่าจะมีเครปมาแต่ว่าตัวเฟอร์เรสมันก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอะในจังหวะนี้อะไรเงี้ยแต่ตัวน้องแซงคือมันโดนแบบมันโดนตัวอื่นเบียดไปหมดเลยอะคือพอเทียบตัวจังหวะเดียวกันยุควาสละอะไรเงี้ยตัวพวกนั้นมันก็แอบมีภาษีที่ดีกว่าหรือพอไปเล่นเป็นผลัดสองมันก็สู้พวกตัวในจังหวะเดียวกันตัวอื่นไม่ได้ <laughs> มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยอาจจะดูแบบค่อนข้างเหงาหงอยนิดนึงไม่ค่อยได้โผล่ในหน้าใน meta เท่าไหร่เนาะก็มีโผล่เบรกบ้างแหละเออบางช่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเทียบกันมันก็ไม่ได้แบบสำคัญอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันก็สามารถมีตัวอื่นมาทดแทนได้เนาะอ่าโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะคือน้องเป็นตัวที่สามารถรีเลือดให้ตัวเองได้ด้วยนะมันก็เลยจะไปต่อได้อีกนิดนึงหลังจบ skill ท้ายเนาะแต่ว่านั่นแหละคือต่อให้มีรีเลือดแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่พุ่งนะตอนมาใช้ skill มันมี speed นิดนึงแต่ว่านั่นแหละมันไม่พุ่งเนาะพอไปเทียบกับพวกตัวอื่นที่เป็นจังหวะเดียวกันมันก็เลยแบบทำระยะได้ถามว่าไกลไหมมันก็พอได้แต่ก็ไม่ได้ไกลเวอร์มันก็เลยทำให้ในด่านช่วงที่ผ่านมาน้องก็จะติดลมเนาะอย่างในด่านปัจจุบันตอนนี้อย่างด่าน เอ็ม สาม ก็เล่นไม่ได้นะเพราะว่าก็ไปเก็บขวดเลือดไม่ถึงเหมือนกันนั่นแหละหลายๆตัวที่แบบไปเก็บขวดเลือดไม่ถึงก็จะมีปัญหากันเยอะเนาะคือกินขวดเลือดเกินอ่ะยังพอแบบผมว่ามันยังพอทนนะแต่พอเก็บขวดเลือดไม่ถึงอ่ะอันเนี้ยแอบอาการหนักอยู่เหมือนกันเนาะแล้วยิ่งถ้าแบบใส่เครื่องยนต์ไปช่วยแล้วชิ้นเดียวไปไม่ถึงอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะยิ่งหนักนะคือถ้าใส่เครื่องยนต์ชิ้นเดียวแล้วไปถึงจังหวะดีอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคแหละไม่เป็นไรแต่พอใส่เครื่องยนต์แล้วไปไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวนี้ meta นี้คือถ้าเซตไหนใส่สมบัติทำแต้มเกินแบบไม่ถึงสองชิ้นอะไรเงี้ยแต้มมันหายเยอะจริงๆเนาะแบบต้องใส่เพิ่มระยะทางสองชิ้นขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบนะคือถ้าไม่ใช่เซตที่แบบโอ้แต้มจากตัวคุกกี้มาเยอะจริงอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบเสียเปรียบแต้มมันจะจบได้น้อยกว่านั่นเองเนาะอย่างถ้าแบบไม่ใช่เซต Devil ที่มันวิ่งไกลจ๋าแล้วได้วิญญาณเยอะอะไรเงี้ยเออมันก็เทียบกันไม่ได้เนาะอ่ะโอเคก็จบที่เก้าร้อยยี่สิบห้าล้านเนาะผมว่ามันก็พอได้นะเออเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้ลองเซตอื่นๆในด่านนี้เลยเนาะแต่ก็ถือว่าพอโอเคนะโอเคเรามาต่อกันที่เซตที่สามกันเนาะก็พอผมนั่งเล่นน้องแซงผมก็เลยมานั่งคิดได้ว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาเล่นเหล่าตัวที่ถูกลืมกันบ้างละกันเนาะ <laughs> ก็เลยเอาน้องฮัชปิงมาเล่นกันเนาะเพราะว่าฮัชปิงเนี่ยตั้งแต่ทำคลิปไปก็เหมือนน้องแซงเลยคือ ลงคลิปไปปุ๊บรีวิวเสร็จก็นอนกรุแล้วก็ไม่เคยหยิบมาเล่นอีกเลย คืออย่างว่ามันหยิบมาเล่นไม่ได้นะ ตัวมันอ่อนดอยเกินไป <laughs> คือตัวมันสู้ตัวใน meta ปัจจุบันแบบไม่ได้เลย มันมันไม่เห็นฝุ่นเลยอะมันขาดไปเยอะนะฮะ คือถ้าเทียบกับตัวใน top meta ปัจจุบัน ต่อให้แบบไม่เอาตัว top อะ เทียบกับพวกตัวที่แบบอยู่ใน meta นี้เนี่ย แต้มน้องก็ห่างกับพวกตัวพวกนั้นประมาณร้อยล้านเนอะร้อยล้านนะ <laughs> เยอะนะ คือแบบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เออทำไมเขาต้องปรับ base แต้มน้องให้มันแบบกระจอกงอกง่อยขนาดนี้นะ เสียดายอ่ะ คือตัวมันน่ารักอ่ะ แบบบางทีเราก็อยากหยิบมันมาเล่นบ้าง แต่ว่ามันดันเล่นไม่ได้เพราะว่าตัวมันกระจอกเกินไปอ่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะสองของตัว collab ทั้งสองตัว ทั้งตัวฮาชูปิงแล้วก็ตัวทวิงเกิลปิงเลย ก็ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมเล่นทั้งสองตัวเลยแล้วกัน เออ เดี๋ยวเอามาเล่นในด่านดอกบัวนี่แหละนะฮะ เออด้วยความที่เราคงไม่มีโอกาสได้หยิบน้องมาเล่นอยู่แล้ว ตามปกติถือว่ารอบนี้เป็นวาระพิเศษก็แล้วกัน ไหนๆก็มีเหมือนมารีวิวผลัดสองด้วย แต่ไม่เหมือนรีวิวผลัดสองเนาะ เอาไปนว่าคลิปนี้ก็คือรวมเครปสตรอเบอรี่กับเฟอร์เรสแล้วก็รวมกับเซตเหล่าผู้ถูกลืมละกันนะฮะ <laughs> คือถูกลืมจริงนะ ไม่ได้หยิบมาเล่นเลยจริงๆนะฮะ โอเค แล้วก็เผื่อใครที่แบบเออ เห็นน้องแบบมาไม่ทันน้อง collab อะไรเงี้ย เออ จะได้เอาน้องแบบมาโชว์ตัวให้เห็นได้ว่าน้องเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็เอาจริงๆน้องมันก็นั่นแหละตามสภาพนะ คือมันไม่ได้หมาย คือมันก็เล่นได้อะเอามาเล่นขำๆได้อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็พอไปเล่นเบรกบางผลัดได้นะ ทดแทนได้ แต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆจังๆอะไรเงี้ย มันมันไม่ไหวจริงๆนะ ถ้าดู base แต้มก็อย่างที่เห็นว่าแต้มมันช้ามากเลยนะ คือถ้า แบบเห็นไม่เห็นภาพอะสัตว์เลี้ยงดูแต้มจากสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคือแต้มสัตว์เลี้ยงอะมันปกติเดี๋ยวนี้สัตว์เลี้ยงให้แต้มมันก็จะตกประมาณแบบ สิบล้านบวกๆอะไรเงี้ยเออต่อการให้ skill หนึ่งรอบ แต่ของไอ้พวกฮาชูปิงทวิงเกิลปิงเนี่ยแต้มครั้งหนึ่งมันให้ประมาณแบบห้าหกล้านเองมั้ง เออมันให้น้อยนะเออแล้วก็ในการเล่นเป็นผลัดแรกอะผมรู้สึกว่ามันแอบมีปัญหานิดนึงก็คือตรงที่แบบมันต้องโดดยื้อนะคือถ้าเป็นแบบจังหวะสามขวดเป๊ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยโดดยื้อนะแต่น้องมันต้องโดดยื้อนะฮะก็นั่นแหละทำให้เป็นตัวที่แบบแอบลำบากในการเล่นอยู่เหมือนกันนะเออก็นั่นแหละไม่ต้องเล่นอ่ะดีแล้ว <laughs> เอามาเก็บเข้ากรุเข้าคลังไปนะฮะผมก็แลก skin น้องมาด้วยกันนะเออเอาไปว่าเออเหมือนเดี๋ยววันนี้เหมือนมานั่งรีวิว skin ฮาชูปิงกับทวิงเกิลปิงด้วยละกันเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวไปผมก็รีวิวเป็นร่างหลักไงไม่ได้เอา skin มาลงเพราะว่ากว่าจะผมจะแลก skin ได้ก็วันท้ายพอดีนะฮะ <laughs> วันท้ายจริงๆนะเออตอนที่แบบก่อนอีเวนต์มันจะไปพอดีนะแล้วก็ collab ผมก็ไม่ได้เก็บครบนะผมเก็บแค่ skin ไอ้น้องตัว collab ไอ้ฮาชูปิงกับทวิงเกิลปิง skin สัตว์เลี้ยงแล้วก็ผมเก็บแค่ skin คุกกี้ของสามหน่อที่มาตอน patch นั้นอะที่มันจะเป็นเกรปฟรุตถังหูลู่แล้วก็ เอ่อกล้วยอ่ะสามตัวนะผมแล้วผมก็ซื้อ skin สัตว์เลี้ยงกล้วยแค่นั้นเลยที่ผมซื้ออ่ะแล้วก็มี skin เยลลี่อันเนี้ยที่ผมใช้อยู่แค่นั้นเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบมองว่ามันจำเป็นเลยขนาดนั้นผมก็เลยเอาแค่อันที่ชอบนะก็เลยเก็บแค่นี้นะแต่ว่านั่นแหละถ้าเก็บได้ครบมันก็ได้ฉายาได้ล็อบบี้พิเศษอะไรเงี้ยเออแต่ว่าผมก็ไม่ได้มองรู้สึกว่ามันจำเป็นอะไรผมก็เลยเอาแค่ที่ชอบพอนะฮะงบมีจำกัดด้วยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนต้องเติมเก็บงบไว้เติมเกมอื่นด้วยไงก็เลยแบบ <laughs> ซื้อแค่เท่าที่อยากได้พอเนาะแต่ตอนนั้นนี่เหมือนมีมรสุมด้วยบ้างที่แบบเออตอนนั้นที่ไมค์มันชอบมีปัญหาไมค์มันชอบช็อตอะก็เลยแบบทำให้ในการทำคลิปก็ค่อนข้างลำบากนะช่วงนั้นเนาะอ่ะโอเคก็ตัวน้องเครปเนี่ยก็พยายามโดดเยอะๆหน่อยนะอย่างที่บอกอย่าเท้าติดพื้นเนาะสิ่งสำคัญในการเล่นเครปผลัดสองในจังหวะนี้เลยก็คือห้ามเท้าติดพื้นไม่งั้นจะ skill ไม่ทันเนาะอ่ะก็อย่างที่บอกแต้มถ้าเทียบกับตัวใน meta มันจะหายไปประมาณร้อยล้านเนาะก็จบที่แปดร้อยยี่สิบสี่ล้านเนาะก็น่ารักน่าหยิกเนาะก็ตัวมันเป็นตัวคอลเลกชันสะสมจริงๆอะแต้มมันได้ประมาณนี้นะฮะโอเคเรามาปิดท้ายกันกับตัวของน้องทวิงเกิลปิงกันเนาะก็ตอนแรกคลิปนี้ผมว่าผมจะเล่นสักสามเซตพอแต่ว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเล่นฮาชูปิงละเล่นทวิงเกิลปิงหน่อยก็ได้นะฮะ <laughs> คือคลิปนี้นี่เหมือนเป็นรวมดาวเหล่าตัวผู้ถูกลืมจริงๆนะมีทั้งน้องแซงมีน้อง collab สองตัวนะฮะก็มีแค่เซตแรกอะที่ meta นอกนั้นก็คือเป็นเซต meta ตามใจฉัน <laughs> meta ตามใจฉันนะฮะก็สำหรับตัวของน้องทวิงเกิลปิงเนี่ยผมไม่ได้ใส่เครื่องยนต์นะเพราะว่าน้องมันมีความสามารถในการวิ่งความเร็วแสงซึ่งจริงๆน้องก็ไม่ค่อยเหมาะกับด่านนี้นะเพราะว่าด่านนี้มันเยลลี่ติดปีกก็คืออัญมณีเหรียญบัวนะแต่ว่านั่นแหละอยากเล่นแล้วก็บวกกับเออไหนๆก็เล่นฮาชูปิงไปแล้วก็เล่นทวิงเกิลปิงด้วยละกันก็ให้มันครบๆไปนะฮะก็นั่นแหละเนาะตาม concept เรานะฮะจริงๆคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมี concept เท่าไหร่นะอยากเล่นอะไรก็เล่นนะฮะจับฉาย เดี๋ยวเซตแบบพวกเซต epic ที่แบบน่าเล่นน่าเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนรวมเซต epic ละกันเนาะถือว่าคลิปนี้ก็อ่าเอาตัวเก่าๆเอาตัวที่แบบไม่ค่อยแบบได้โชว์ตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออเอามาเล่นหน่อยนะฮะเผื่อหลายคนอาจจะคิดถึงนะผมก็แอบคิดถึงอยู่เหมือนกันคือนั่นแหละบอกว่าเขาน่าจะแบบให้ base แต้มมันเยอะกว่านี้สักนิดนึงอ่ะให้มันพอแบบหยิบมาเล่นได้จริงอะไรเงี้ยแต่พอแต้มมันแบบพอๆกับพวกคุกกี้ที่อยู่ใน meta เมื่อประมาณปีสองปีก่อนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยแบบเอามาเล่นแบบไม่ไหวจริงๆนะฮะแล้วทวิงเกิลปิงแอบจะดีกว่าฮาชูปิงนิดนึงตรงที่ว่ามันมีความสามารถในการวิ่งความเร็วแสงนะในจากความสามารถ candy ของน้องเนาะดังนั้นน้องทวิงเกิลปิงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบได้เปรียบตรงที่ว่ามันใส่สมบัติทำแต้มได้มันสามารถไปเก็บขวดเลือดได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันสามารถทำระยะทางได้เยอะกว่านั่นเองเนาะแล้วก็พวกด่านอื่นๆที่วิ่งไกลหน่อยอะไรเงี้ยน้องก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าฮาชูปิงนะเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างทำระยะได้ดีกว่าจริงๆเนาะคือถ้าเทียบระยะเรื่อง skill อย่างเดียวผมว่ามันพอๆกันนะแต่ว่าทวิงเกิลปิงมันได้เปรียบตรง candy เนี่ยแหละมันได้ candy วิ่งความเร็วแสงช่วยเนาะก็นั่นแหละเนาะไอ้พวกตัว collab ไอ้ตั้งแต่ฮาชูปิงทวิงเกิลปิงอะไรเงี้ยคือใครทำมาก็คือเอามาสะสมอย่างเดียวแล้วก็ที่ได้ใช้ก็คือจะได้ใช้ในตัวของการเอาไปเล่นในโหมดกิจกรรมไอ้กิจกรรมที่มันเป็นวิ่ง breakout อะ ไอ้ที่มันเป็น breakout สุ่ม buff อะเอออันนั้นแหละนะฮะพอกิจกรรมมันหมดไปปุ๊บหมดเดือนไปปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะก็กลายเป็นตัวที่ทำอะไรไม่ได้เนอะเอามาสะสมเก๋ๆอยู่ในคลังนอนคลังยาวอย่างเดียว เพราะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆเอามาเล่นก็ เหนื่อยเปล่าอะ <laughs> เอามาเล่นแล้วมันแอบเหนื่อยเปล่านะฮะอ่ะโอเคก็เรียกน้องเครปลงมาเนาะก็ผมว่านั่นแหละผมรู้สึกว่าผลัดแรกเหมือนทวิงเกิลปิงมันทำมาดีกว่าแต่ถ้าเทียบกันก็มันสู้ตัวใน meta ไม่ได้อยู่ดีเนาะถือว่าคลิปนี้ก็เอามาเล่นขำๆให้ดูแล้วกันเนาะแล้วก็อวด skin เก่าที่เก็บไว้ด้วยเพราะว่ามันไม่มีทางที่ปกติจะได้ออกมาโชว์ตัวบ่อยๆอยู่แล้วไงก็ถือว่าเดี๋ยวไว้แบบมีโอกาสใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าเดี๋ยวผมเอาสองตัวมีมตัวนี้เอามาเล่นหน่อยดีกว่า คือเอาจริงๆตอนที่ patch Twinkle Ping เข้าเนี่ยตอนนั้นก็แอบแบบเซอร์ไพรส์อยู่นะว่าแบบเออมี collab อะไรเงี้ยแต่พอตัว collab ออกมาปุ๊บอ่ะก็เป็นตัวประจำเดือนตามปกติเป็นตัวประจำอัปเดตสองรอบตามปกติแต่ว่ามันนั้นไม่เก่งเลย <laughs> คือตอนนั้นเดือนนั้นเนี่ยตัวที่แบกจริงๆก็จะเป็นพวกตัว buff เนอะตัว buff มันก็จะมาทั้งหมดสี่ตัวไงก็จะมียูนิคอร์นมีกล้วยอ่ามีตัวของ ถังหูลู่แล้วก็เกรฟฟรุตอ่ะตัวพวกนี้มันก็ยังเล่นได้จนถึงปัจจุบันถูกไหมล่ะก็มันก็เพิ่ง buff มาเนาะเออแต่นั่นแหละพวกตัวที่มันเป็นตัว main ตัว collab มันก็ได้กลายเป็นว่าเอามาเล่นจริงไม่ได้นะฮะตอนนี้กล้วยก็ยังถือว่าเก่งอยู่ยูนิคอร์นก็เก่งอยู่แต่ว่าติดปัญหาเรื่องการเล่นในบางด่าน ก็หลายด่านเลยแหละ <laughs> เอออ่ะโอเคก็เครปเหมือนเดิมเนอะผม เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยตัวของเครปก็ถือว่าเป็นตัวที่อารมณ์การเล่นมันคล้ายๆมาจริงๆนะแบบในเรื่องของการยื้อ skill ท้ายอะไรเงี้ยคือมันต้องแบบยื้อๆหน่อยคล้ายๆกันเนอะมันไม่ได้แบบโดดแบบเป๊ะๆโดดประมาณ step นึงก็ skill ทันอะไรเงี้ยมันต้องยื้อๆหน่อยเนอะก็เลยอาจจะแบบใครที่เล่นมาร์ทมามันก็จะอารมณ์ใกล้ๆกันเนาะอ่ะโอเคก็จบที่แปดร้อยสามสิบสี่ล้านเนาะก็เยอะกว่าน้องฮาชูปิงขึ้นมาประมาณสิบล้านเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย